ก็ พรุ่งนี้ก็คงไม่เจออีกหลายวันเหมือนกัน <laughs> เนาะก็ยังมีภาระมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบดูแลอยู่นะก็ต้องต้องช่วยต้องทำไป ทีนี้ ก็ การไปศรีลังกาครั้งนี้ก็ได้เห็นได้รู้อะไรหลายๆอย่างจาก ในสถานที่ต่างๆ แล้วก็ ด้วยความเคารพความศรัทธาของของชาวศรีลังกาเนาะ ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยสูญเสียพระศาสนาไป จนจะต้อง อาศัย อาศัย พระทางทางไทย ไปบวชให้เขา ทีนี้ ก็ได้ยินได้ฟังจากอาจารย์ท่านพูดได้ฟังว่ากระบวนการของการบวชของ ภิกษุ ในศรีลังกานี่ ไม่ได้เรื่องง่ายเลย ไม่ได้ง่ายเหมือนพวกเราตรงนี้ เป็นอะไรที่ยากมาก การจะเข้าบวชได้เนี่ย <coughs> ใน ในทางเขาเนี่ย จะต้องไปอยู่วัดมาลองดูใจก่อนเป็นปี จนกว่าครูบาอาจารย์เนี่ยอย่างอย่างอย่างทางสายที่มาไปเนี่ยเขาจะมีเรียกอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่จะเป็นผู้พิจารณา ต้องไปอยู่วัดเนี่ย โดยเป็นฆราวาสคอยดูแลอุปถากรับใช้พระเนี่ย บางคนอยู่ถึง สองสาม ปี กว่าจะได้โกนหัวนะ โกนหัว ห่มผ้าขาว โกนหัวห่มผ้าขาวก็อยู่เป็นดูแลก็ดูแลทีนี้ก็ต้องต้องฝึก ฝึกการงานต่างๆ เพราะ ทางศรีลังกาเนี่ยเขาจะแบ่งแบ่งเป็นในวัดเนี่ยเขาจะแบ่งหน้าที่กันดูแล อย่าง การดูแลเรื่องของดอกไม้เรื่องของน้ำปานะ ที่เนี่ยเขาจะจะมีการถวายดอกไม้และน้ำปานะแล้วก็ข้าวปลาอาหารต่อพระพุทธองค์เนี่ยทุกวัน อย่างเช้ามาเนี่ยก็เตรียมเรื่องดอกไม้ในการบูชา บางที่ก็จะมีกระบวนการเรียกว่ามี มีเครื่องดนตรีในการแห่เลย แห่เขาทำด้วยความเคารพมากเขา เขาวางอารมณ์ใจเหมือนว่าเขาได้เข้ากราบพระพุทธเจ้าโดยตรง เขาไม่ได้เข้าไปกราบแค่วัตถุหรือพระพุทธรูปเฉยๆแต่เขาเหมือนว่าเขาได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ สามเวลาเลย กลางวันก็จะมีเครื่องอาหารตอนเย็นก็จะมีน้ำปานะเงี้ย แต่ว่าอาหารและน้ำปานะเขาก็ทำด้วยความปราณีต แม้แต่ <coughs> อาหารที่เขาถวายนี่เขาทำอย่างดี ก็ยังยังด้วยความตั้งใจเขาความศรัทธาของเขา และ ส่วนหนึ่งก็จะจะจะเห็นว่า อ่าพอได้ ได้เป็น โกนหัวเนี่ยก็ยังอยู่อีกเป็นปีหลายปี พอ โกนหัวเสร็จ เสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ได้บวชเลยนะ <coughs> ต้องอยู่เป็นสามเณรอีก ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ตำรับตำราต่างๆค้นคว้าพระไตรปิฎกต้องอ่านต้องเข้าใจหมด ต้องจดจำได้ พอจดจำได้อะไรแล้ว บางคนต้องใช้เวลาถึง สี่ห้า ปีอยู่เป็นสามเณร จนบวชจนได้บวชพอบวชเนี่ย พอบวชเป็นพระเนี่ยคือ เหมือนเขาเตรียมความพร้อมหมดแล้ว ภิกษุเหล่านั้นสามารถทำกระทำหน้าที่ของตนได้เลย ตามตามหน้าที่ต่างๆที่ตัวเองเคยเข้าไปดูแล เหมือนการอุปถัมภ์รับใช้พุทธองค์เนี่ย การดูแลครูบาอาจารย์ บุคคลที่ท่านมีหน้าที่ในการทำอาหารน่ะท่านก็จะมี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกลับรู้เรื่องเกี่ยวกับ การประพฤติปฏิบัติทั้งหมด เตรียมความพร้อมทั้งหมดแหละ สามารถเรียกว่า ภิกษุของศรีลังกาในแต่ละองค์เนี่ยสามารถสอนธรรมะได้หมดเลย สามารถคุยธรรมะได้หมด แต่ว่าท่านจะคุยหรือไม่คุยนั้นขึ้นอยู่กับหน้าที่ ก็จะแบ่งหน้าที่กันไป เพราะงั้นเนี่ยความการเตรียมความพร้อมของทางศรีลังกานี่ค่อนข้างจริงจังมากกับภิกษุ จะไม่ได้ไม่ได้แบบบวชแล้วไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาอะไรเลยจะไม่มีจะต้องผ่านหมด แล้วที่สำคัญนี่ เวลาที่เขาบวชแล้วนี่ ท่านบอกว่า วุฒิการศึกษาความรู้อะไรต่างๆนี่ถูกทิ้งหมดเลย จะเหลืออยู่แค่ใบเดียวคือใบสูติบัตร ชื่อแม้แต่ชื่อทางฆราวาสก็ทิ้งหมด เรียกว่าบอกว่าถ้าถ้าเกิดภิกษุในศรีลังกามีผู้ใดผู้หนึ่งสึกนี่ จะหรือจะไปทำงานนี่ต้องรวบรวมเอกสารเป็นปี เพื่อหาเอกสารใหม่ทั้งหมดเลยทำใหม่เดินเรื่องใหม่ ขอวุฒิการศึกษาใหม่ทั้งหมด แล้วแม้แต่หมู่บ้านตัวเองก็อยู่ไม่ได้ เขาจะรังเกียจเขาถือว่าเป็นผู้แพ้ เป็นผู้ไม่สามารถเอาดีได้เมื่อตัดสินใจแล้ว เมื่อตัดสินใจเข้ามาในศาสนาแล้วเอาดีไม่ได้เขาก็ถือว่าเป็นผู้แพ้ บอกบางคนต้องหนีออกจากครอบครัวไปเป็นปีหลายปี กว่าจะกลับเข้าหมู่บ้านตัวเองได้ เขาจะรังเกียจเพราะงั้นเนี่ยบอก ใน ในบุคคลที่ท่านที่เขาเคยสูญเสียพระศาสนามาเนี่ยเขาเลยจริงจังกับพระศาสนามาก จึงเป็นอะไรที่แบบโอ้โหพอฟังแล้วนี่อืม ก็ทึ่งเหมือนกันนะทึ่งตรงที่ว่าเออ เขาจริงจังกันขนาดนี้เลยกับกับพระศาสนาจริงจัง แต่พวกเรานี่เหมือนเหมือนเล่นๆเราก็เล่นๆนะเราก็ทำไปอยู่ไปอะไรไป รู้มั่งไม่รู้มั่งก็ไม่เป็นไรนะ ก็เลยกลายว่าเราเราตอนนี้ก็เรากำลังอ่อนด้อย และบางประเพณีบางสิ่งบางอย่างเราก็แทบจะตรงข้ามกับเขาเลย ณ ขณะนี้ในปัจจุบันนี้ก็เลยพอมองเห็นว่าเออ ในทางนั้นเนี่ยเขาจะเชื่อว่าพระศาสนาเนี่ยจะครบ ห้าพัน ปีก็คือจบที่เขา จบที่ศรีลังกา ในประเทศอื่นๆในภูมิภาคอื่นๆก็พุทธศาสนาจะค่อยๆหายไป แต่ถ้าเราเรามองเห็นในรูปแบบนี้แล้วนะก็ มันก็น่าจะเป็นจริง <coughs> น่าจะเป็นจริงหรือเป็นไปได้ เพราะของเราค่อยๆเสื่อมถอยไปแต่ของเขา พยายามสร้างบุคลากรบุคคลขึ้นมา ให้มีความเข้มแข็งในศาสนามากขึ้น แม้แต่ประชาประชาชนของเขา ก็ให้ความเคารพในพุทธศาสนามาก มีภิกษุเดินผ่านไปนี่แทบจะก้มกราบกันหมด แล้วสถานที่ในแต่ละสถานที่นี่ บุคคลที่เข้าไปนี่จะเข้าไปด้วยความเคารพและศรัทธา จะเข้าไปด้วยก็จะมีแต่คนไทยนะเดินถือกล้องถ่ายไปถ่ายมาแต่คนศรีลังกาไม่มีเลย เขาจะมาสวดมนต์นั่งสมาธิ เดินภาวนากัน ก็เลยในแต่สถานที่ก็เลยจะจะมีแต่พลังงานของความสงบ อย่างส่วนตัวอาตมานี่บอกไปสถานที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้ารู้ว่าตรงนั้นเป็นจุดที่เข้านิโรธสมาบัตินี่โอ้ ทำสมาธิดีมาก ไม่อยากจะลุกไปไหนด้วยซ้ำไปเขาอยากไปดูอะไรกันไม่อยากไปดูหรอกแต่ก็ต้องตามหมู่คณะเข้าไป เดี๋ยวเขาจะเป็นห่วง เพราะเราพูดภาษาเขาไม่ได้สักอย่าง บอกได้มาคำเดียว <coughs> ไปคำบอกไปคราวนี้ได้คำเดียว แอติ <laughs> คือพอแล้ว <laughs> เพราะโยมเขาจะมีคนที่อุปถัมภ์รับใช้เขาจะคอยตักอาหารคอยอะไรให้ ถ้าไม่บอกว่าพอเนี่ยเขาก็ตักใส่ให้อย่างเดียวไม่ไหวจุก ก็เลยต้องถามว่าถ้าพอแล้วต้องพูดยังไง ก็พูดกับเขาก็ได้เลยได้แค่คำเดียว ก็เลยเห็นว่าการวางรูปแบบของเขานี่ค่อนข้างจะเหนียวแน่น เลยเนี่ยได้ยินได้ฟังบอกยอมรับว่าเออทึ่งจริงๆกับการบวชของเขานี่ทึ่งมาก บางคนใช้เวลาหลายปีเกือบสิบปีกว่าจะได้บวช แม้แต่ตอนแม้แต่ประวัติของสมเด็จพระสังฆราชองค์องค์ที่ว่า ได้รับการบวชจากจากสยามวงศ์นี่ก็โอ้โห ต้องยังยังอยู่เป็นเณรตั้งนานกว่าจะได้บวชเป็นพระ เมื่อเมื่อพอบวชเป็นพระก็เลยได้เป็นภิกษุรูปแรกก็เลยได้ยกแต่งตั้งให้เป็นสังฆราชของศรีลังกา ทีนี้ในส่วนของเราเอง ในส่วนของเราเองนี่คือในส่วนที่เป็นศรีลังกาที่จะพูดให้เปรียบเทียบให้ฟังว่าความจริงจังของของการบวชของเขานั้นมีมากกว่าเราเยอะแล้วตอนนี้ และในส่วนของเราเองนี่ ในพื้นที่ตรงนี้ <coughs> ตอนช่วงที่อาตมาอยู่นี่อาตมาก็ก็ก็จะเห็นอยู่เนาะมาก็อยู่อยู่ไปอยู่มามันก็มีเรื่องเล่าอยู่วันหนึ่งก็คือ มีโยมคนหนึ่งที่เขามีความทุกข์ใจมา มาถามหาพระว่าขอถวายสังฆทานพอดีก็เจออาตมาพอดี ทีนี้เราอาตมาก็ได้ เออพอ ให้เขาได้ทำบุญสบายใจก็พูดคุย กับเขา <coughs> ว่าเขาเขาคิดอยากถวายสังฆทานอะไรยังไงเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า โยมเลี้ยงวัวตัวหนึ่งและโยมรักมากในที่นี้มันไปตกคูอยู่เป็นวันสองวัน จนมัน ขามันไม่ดีจนมันยืนไม่ได้ทีนี้เอาหมอมารักษาแล้วหมอก็บอกไม่หาย บอก ถ้าจะรักษานั่นจริงๆต้องเสียเงินทองเยอะแกก็บอกโยมก็ไม่มีตังค์ แกก็เลยต้องตัดสินใจในการที่จะต้อง ขาย ขายเข้าโรงฆ่าสัตว์ เพราะเอาไว้มันก็ทรมาน ขายก็ยังได้เงินมา แต่จริงๆแล้วคือเขาไม่ได้อยากได้เงินแต่เขาไม่อยากให้มันทรมานแต่จะฆ่าเองก็ทำไม่ได้ ก็เลยเป็นเรื่องที่ทุกข์ใจสำหรับโยมคนหนึ่งที่มีความรัก รักในในในการเลี้ยงดูวัว ก็คุยกับเขาพอเสร็จพอได้ฟังเรื่องราวก็เลยเออ คนเรานี่ เมื่อมีความรักความผูกพันเนาะมันก็ ยิ่งรักมากเท่าไหร่ก็ยิ่งผูกพันมาก แล้วยิ่งจะต้องตัดสินใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่มันก็เลยกลายเป็นความทุกข์ใจมาก ทีนี้เขาก็บอกนอนไม่ได้อยู่สองสามวัน ก็เลยบอกหาหาที่ถวายสังฆทานดีกว่า แล้วก็นึกยังไงไม่รู้ก็เลยมาที่นี่ มาที่นี่พอก็คุย คุยเล่นคุยอะไรเข้าไปก็ให้ความสบายใจเข้าไปก็แนะนำว่าการการเกิดมันเป็นยังไงบ้างนะ การมาเจอเจอกันมันมีความผูกพันยังไงบ้าง การได้พบได้เจอนี่ต้องมีวาสนามีบุญวิสัยกันถึงได้เจอได้เจอกันคงไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆและยิ่งยิ่งมีความรักความผูกพันแล้วนี่ยิ่งแล้วกันใหญ่ ก็คุยจน จนเขาเกิดความสบายใจ เกิดพอเขาเกิดความสบายใจก็ถวายสังฆทานเขาก็อุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับวัวตัวนั้นไป ก็เลย มาคิดคิดดูแล้วว่าเออ การที่พระอาจารย์สมบัติท่านบอกว่า ยังไงก็แล้วแต่ ให้ ให้คอยดูแล คนที่เขาเข้าเขาออก คนที่เขามากัน ท่านก็วางรูปแบบของท่านแบบ เหมือนมองการไกลอะว่า คนน่ะมันมีหลากหลายรูปแบบอย่างเมื่อก่อนอยู่ถ้ำเอราวัณเนาะ มันจะมีคนที่อยากมาเที่ยวอย่างเดียวก็มี คนที่ทุกข์ใจก็มี คนที่เขา มาแบบเอออยากมาหาที่สงบภาวนาก็มี ทีนี้พอพอพระอาจารย์ให้ให้ดูแล ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันในการดูแลเนี่ยเหมือนใครไปใครมาก็จะได้รับประโยชน์ อย่างน้อยก็มีคน มาเจอคน ไม่เหมือนแบบมามาแล้วก็ไม่เจอใครเลยเจอแต่วัดร้างมีแต่วัดไม่มีผู้คนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ที่เหมือนพระอาจารย์วางรูปแบบไว้ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราเจอคนที่เขาทุกข์แล้วเราสามารถที่จะ แก้ทุกข์เขาได้ให้เขามีความสบายใจกับการได้ทำบุญทำกุศล ในการที่เขาได้รับธรรมะ มันก็เลยกลายว่าเราได้กระทำตน เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนอกจากประโยชน์ของตนเองแล้ว ประโยชน์ของผู้อื่นก็จะถึงพร้อม ดูดูแล้วเวลาพูดเรื่องนี้กับเรื่องแรกน่ะคนละเรื่องละราวเลยแต่อาตมากลับมองเป็นเรื่องเดียวกันว่า แม้แต่ที่นู่นเนี่ยการดูแล การเอาใจใส่บุคคลที่เข้าออก อย่างวัดที่มาไปปิดทองก็จะมีบุคคลมาหลากหลายนักท่องเที่ยวก็มี แต่ท่านก็สอนธรรมะฟรี แม้แต่ชาวต่างประเทศเหมือนให้การดูแลเอาใจใส่ มีคนที่แบ่งหน้าที่ในการดูแลคอยต้อนรับอะไรต่างๆพอเนี้ยมันก็เลยเหมือนวัดวานไม่มีความเงียบเหงา มีคนเข้าคนออก เพราะเขามาพอเขาได้ประโยชน์เขาก็บอกต่อคนนั้นคนนี้ เราก็ได้ทำประโยชน์กันอย่างเต็มที่เต็มเต็มวุฒิฐานะ ไม่ว่าเป็นพระก็ดีหรือแม้แต่ญาติโยมเองก็ดี ในสถานที่ใดก็แล้วแต่ถ้า เราไปแล้วเราได้รับการดูแล การเอาใจใส่และเข้าไปแล้ว ได้รับความสุขความสะดวกสบาย ก็มีแต่คนที่เขาเขาอยากมา แล้วเมื่อคนที่มีความสบายใจแล้ว การเข้าถึงธรรมะก็จะง่ายขึ้น เพราะงั้นเนี่ย วัดจึงกลายเป็นที่สาธารณะไม่ใช่ที่ส่วนบุคคล ถึงได้บอกโอ้พอพอ เราสร้างนี้แล้วเนี่ย ถ้าเราจะปิดตัวอ่าเฉพาะพวกเราอย่างเดียวได้ไหมได้ ได้แต่ว่ามันจะ สถานที่นี้มันก็จะได้ประโยชน์กับแต่พวกเราไม่กี่คน แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ถ้า พวกเราช่วยกันดูแลช่วยกันประพฤติปฏิบัติ ที่สำคัญเลยเราต้องมาประพฤติปฏิบัติให้ได้ก่อนให้เราเข้าใจในเรื่องของการประพฤติ เนี่ยว่าเหมือนอย่างที่อามาบอกเริ่มต้นอย่างทางศรีลังกาเนี่ยเขาปูพื้นฐานของของคนที่จะบวชนี้อย่างเหนียวแน่นมาก ก็เหมือนกับพวกเรา ถ้าเราปูพื้นฐานตนเองให้มีความเข้าใจในในเรื่องศีลก็ดีการภาวนาก็ดีสติสมาธิปัญญาคืออะไร ศีลคืออะไรการภาวนาเป็นยังไงบ้าง เมื่อเราได้ทดลองได้ปฏิบัติแล้ว เราสัมผัสความสุขความสงบจากการรักษาศีลก็ดี จากการภาวนาก็ดี จากพรหมวิหารก็ดี หรือองค์ธรรมในการพิจารณาเรื่องความตายก็ดี เราจะรู้เลยว่าวันเวลาหรืออะไรต่างๆ มันผ่านไปรวดเร็วมาก สิ่งใดที่ กระทำยังไม่สำเร็จก็ควรกระทำให้สำเร็จ สิ่งใดที่ยัง ยังไม่ได้เริ่มต้นได้แต่คิดแต่ยังไม่ลงมือกระทำก็ควรรีบลงมือกระทำ เมื่อเราเห็นผลแล้ว เราก็สามารถที่จะทำให้บุคคลอื่นได้เห็นผลอีก ไม่งั้นศาสนาก็จะหมดจากเราได้โดยเร็ว อย่างที่พระองค์บอกว่าศาสนาเนี่ยมันไม่ได้เสื่อมไม่ได้เสื่อมเพราะบุคคลอื่นหรอก แต่เสื่อมเพราะพวกเราเอง ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาที่จะทำให้ศาสนานี้เสื่อม ถ้าตามใด การศึกษาเรียนรู้ เรื่องพระธรรมวินัยก็ดี เรื่องศีลสิกขาบทก็ดี เรื่องการประพฤติปฏิบัติก็ดี ถ้าหายจากพวกเราไปแล้วนี่ รุ่นต่อๆไปก็คงจะไม่เห็นกันอีกเลย เพราะงั้นศาสนาก็คงเสื่อม แล้วก็คงไปอยู่ที่ศรีลังกาที่เดียวแล้ว ก็ขอ ฝากให้พวกเราได้ได้ได้ใคร่ครวญได้คิดได้พิจารณา แล้วก็ วางตัววางตนให้เหมาะสม จากการประพฤติปฏิบัติ จากการอยู่การใช้ สิ่งของต่างๆ ถ้าเราอยู่เรากินเราใช้ ในสิ่งที่ คนเขาตั้งใจทำบุญมา แต่เราได้อยู่ได้กินได้ใช้ในในแบบที่ไม่ได้ได้คำนึงถึง ความมีพระคุณของเขา ก็กลายเป็นว่าเราก็กลายเป็นผู้อกตัญญูต่อพระศาสนา ต่อพระพุทธองค์ ก็ขอให้ได้ดำรงจิตดำรงใจให้ตั้งมั่นให้มั่นคง แล้วก็ดูแลจิตใจกันให้ดี อย่าให้มัน เป็นการอยู่แบบทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันเนาะ ก็ขอฝากไว้กับพวกเรา นานๆจะได้เจอกันทีก็ขอพูดมากหน่อย ท้ายที่สุดของการพูดคุยวันนี้ก็ขอให้พวกเรานั้น มีจิตใจที่ตั้งมั่นดำรงใน ฐานของสติสมาธิปัญญา ขอให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ท้าย ขอให้พวกเรานั้นมีความสุขและความเจริญ คงจบแต่เพียงเท่านี้